ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับและสาระดีๆนะครับผมช่วยกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์นะครับผมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พี เอฟ ด้วยนะครับผมและไปตามกับอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง F คนทำฟาร์มนะครับเอาไว้พูดคุยกันเรื่องไก่โดยเฉพาะนะครับผมฝากอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับผมไปละไปดูสาระกันข้างในดีกว่านะครับสวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมคิดว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยคงจะเคยเจอแบบนี้นะครับผมคือไก่เนี่ยพอเริ่มไข่แล้วเกิดอาการเบื่ออาหารนะครับผมไม่ยอมกินอาหารที่เราเคยให้กินทุกวันนะครับผมเกิดจากนะครับผมไก่เนี่ยพอเริ่มจะไข่นะก็จะเริ่มปรับฮอร์โมนนะครับผมเหมือนเหมือนนะครับเหมือนกับคนนี่แหละครับที่พอเริ่มตั้งท้องแล้วจะเกิดอาการแพ้ท้องนะครับเกิดอาการผมร่วงนะครับเกิดอาการอยากกินของเปรี้ยวนะครับเหม็นกินอันนั้นเหม็นกินอันนี้อาการคล้ายๆกันนะครับผมแต่เผอิญแม่ไก่เนี่ยเขาไม่สามารถบอกเราได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะอาเจียนแพ้ท้องได้นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะสังเกตดีๆเนี่ยเราจะดูนะครับว่าแม่ไก่เนี่ยเคยอยากเคยกินอะไรแล้วไม่กินอะไรนะครับผมแม่ไก่บางตัวเนี่ยเคยกินข้าวเปลือกนะครับอยู่ดีๆนึกเบื่อข้าวเปลือกนะครับแล้วอยากกินหัวอาหารแทนแบบนี้นะครับผมหรือว่าแม่ไก่บางตัวเนี่ยเคยกินหัวอาหารนะครับผมแล้วไม่กินหัวอาหารนะครับอยากจะกลับมากินข้าวเปลือกก็มีนะครับผมหรือว่าเอ่อเป็นบางแม่เนี่ยที่ไม่กินทั้งหัวอาหารและไม่กินทั้งข้าวเปลือกนะครับแต่หันอยากจะกลับมากินข้าวโพดนะครับผมเราก็สังเกตดูนะครับว่าแม่ไก่เนี่ยถ้าเกิดเราให้อาหารทั้งสามอย่างรวมกันเนี่ยแล้วแม่ไก่เลือกกินนะครับเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยเราก็เอาสองอย่างที่เขาไม่กินออกนะครับแล้วให้แม่ไก่กินอย่างนั้นนะครับผมแม่ไก่จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับในในการปรับฮอร์โมนนะครับหรือปรับสภาพของตัวเขาเองนะครับให้กลับมาเป็นปกตินะครับสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะกลับมากินอาหารเหมือนเดิมนะครับผมแต่บางแม่เนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมอาจจะปกติเหมือนเดิมนะครับหรือบางแม่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เลือกกินนะครับแต่ไม่กินอาหารเฉยๆเพราะบางแม่เนี่ยเขากักตุนนะครับกักตุนไขมันกักตุนสารต่างๆเนี่ยที่เขาต้องการใช้เนี่ยไว้เพียงพอแล้วนะครับผมคือแม่ไก่ตอนนั้นอ้วนแล้วนะครับเขาก็จะไข่ไปสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ฟองหรือไม่ก็ไข่จนใกล้ฟักเนี่ยนะครับจนเขาผอมกับสภาพมาปกติเนี่ยเขาก็จะกลับมากินอาหารเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าบางแม่เนี่ยอาจจะไม่เลือกกินเนาะแต่เขาอ้วนอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยลดอาหารการกินลงแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะกลับมากินปกติคือแม่ไก่ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรไม่ได้เกิดอาการ เบื่ออาหารมากนักอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางแม่เนี่ยอาจจะเจออาการป่วยแทรกซ้อนนะครับผม การแก้ปัญหาอีกหลักหนึ่งก็คือเอาวิตามินนะครับเกลือแร่เนี่ยวิตามินเกลือแร่นะครับมาผสมน้ำ ไว้ให้แม่ไก่กินทั้งวันนะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย